เครื่องดูดฝุ่นไร้สายmasaru เพื่อนๆดูนะครับว่าเมื่อกี้ผมดูดอะไรเข้าไป นี่นะครับ เป็นแหวนเบอร์สิบสี่นะครับแล้วก็น็อตตัวผู้เบอร์สิบครับอันนี้หนักมากนะครับแรงจริงๆครับขอบอกเครื่องดูดฝุ่นmasaruประกอบกลับเข้าไปที่เดิมครับ ความแรงของเขานี่ผมคิดว่าพอๆกับเครื่องดูดฝุ่นไฟฟ้าภายในบ้านนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ดูครับแรงหรือเปล่าครับ เอาไปดูดฝุ่นภายในรถนะครับแล้วก็ดูดฝุ่นในบ้านนี่สบายมากนะครับนี่โอ้โหไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวมาดูครับว่าภายในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้างครับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายยี่ห้อmasaruนะครับนี่เป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่น เอส ซี วี แปดศูนย์ห้า เอ็น นะครับเป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านนะครับใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะครับเดี๋ยวมาดูภายในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับมาครับแกะดูด้วยกันนะครับ มีใบรับประกันกับคู่มือมาให้นะครับ แล้วมีท่อ ต่อกันสอง สองชิ้นนะครับนี่ครับต่อให้ยาวขึ้นนะครับเอาไว้ประกอบกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีหัวดูดแบบนี้มาให้นะครับนี่นะครับเอาไว้ ดูดตามพื้นนะครับนี่ครับ น่าจะต่อกับท่อตัวนี้ครับตัวนี้นะครับเห็นหรือเปล่าครับ แล้วก็มาดูข้างในอีกนะครับก็จะมีตัวเครื่องแล้วก็หัวดูดแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นแปรงแบบนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีหัวดูดแบบนี้มาให้ด้วยครับนี่เป็นแปรงแต่เป็นแบบทรงยาวนะครับนี่ครับมีให้หลายแบบนะครับหัว แล้วก็แบบนี้ด้วยครับนี่เห็นไหมครับยาวๆแล้วก็หลีปลายให้เล็กลงนะครับ แล้วมาดูตัวเครื่องครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นหัวดูดนะครับที่เอาไว้ต่อกับท่อนะครับ นี่นะครับต่อท่อแบบนี้นะครับนี่นะครับ เวลาเราดูดเสร็จนะครับ จะทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะแล้วก็จะเอาทิ้งเอาเศษสิ่งสกปรกทิ้งนะครับเนี่ยก็ดึงตัวกรองออกมาแบบนี้นะครับถ้ากรองสกปรกแล้วก็เอาไปเป่าได้นะครับ สิ่งสกปรกอยู่ด้านในนี่นะครับแล้วก็เอาไปเททิ้งนะครับประกอบกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วประกอบเข้ากับตัวเครื่องมันจะมีกระเดื่องล็อกตรงนี้นะครับเห็นเปล่าครับนี่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ดันแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับต้องซื้อแยกแบตเตอรี่กับที่ชาร์จนะครับนี่ครับ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายยี่ห้อmasaruนะครับ เจ๋งมากเลยครับ มาครับเดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูอีกรอบนะครับนำแบตเตอรี่ใส่เข้าไปครับ แล้วตรงจุดนี้นะครับเขาจะมีกระเดื่องล็อกตัวล่างนะครับใส่ให้ตรงแล้วก็ดันเข้าไปเลยครับเห็นไหมครับประกอบง่ายมาก นำท่อใส่เข้าไปนะครับจะมีอยู่สองชิ้นนะครับเผื่อเราจะดูดฝุ่นภายในบ้านนะครับน้ำหนักเบามากเลยครับนี่ครับหัวที่เอาไว้ดูดตามพื้นนะครับ ใครสนใจก็หาซื้อใช้ได้เลยนะครับเจ๋งมากเลยครับเครื่องดูดฝุ่นไฟฟ้าไร้สายยี่ห้อmasaruครับ